กลับมาชมการถ่ายทอดสดคู่ที่ 2 นะครับ เป็นการชิงแชมป์ WBC เยาวชนรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ที่ว่าง จิรพันธุ์ นครหลวงโปรโมชั่น กางเกงเหลือง อยู่ทางด้านมุมแดงนะครับ ผู้ท้าชิงนั้นเป็นชาวอินโดนีเซียโรฟิต อาติยา ยกที่ 1กำลังจะ เริ่มขึ้นครับ กรรมการที่ทำหน้าที่5บนเวทีใช้กรรมการมณฑลสุริยะจันทร์
มาชมเลยนะครับคู่ชิงแชมป์กับคู่เอกวันนี้ชิงแชมป์เยาวชนสภามวยโลก WBC นะครับรุ่นเฟเธอร์เวท พบกับ ทางด้านจิรพันธุ์ นครหลวงโปรโมชั่นครับนักชกหนุ่มวัย 20 ปีนะครับจากปทุมธานีครับชนะรวด 4 ครั้งพบกับ ทางด้านโรฟิต อาดิยานะครับนักมวยอินโดนีเซียจาก จาการ์ตาครับอินโดนีเซีย4ชกชนะ2นะครับเสมอ 1 ยังไม่เคยแพ้ใครแล้วก็เสือ11ตัวครับในห้างเจ้าใจบุญญานันท์ 3,000 บาทนะครับ รวมทั้งน้ำเครื่องคุ้มเลือดสุพรรณพันธิปก่อสร้างโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ห้องอาหารครัวคุณสาหร่ายนะครับคุณเพิ่มศักดิ์คุณนิพาคงจูชัยอัดฉีด 3,000 บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับยาหมองน้ำเชงซิมอิ้วและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ้วอีก 3,000
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ
วันนี้
รวมถึง
หลักๆของเราก็มาอย่างเสือ11ตัวนะครับแน่นอนแล้วก็คุณมานวัฒน์นะครับชกอภารกรด้วย
ครบทุกท่าน สำหรับผู้สนับสนุนนะครับ
เป็นมวยซ้ายอีกคนหนึ่งนะครับดาวรุ่งดาวโรจน์ จากปทุมธานีแม่รูปร่างโครงสร้างสรีระซิกแพคนี่ต้องบอกว่าสมกับเป็นนักสู้บนสังเวียนเลือดครับคุณสมิงขาว
ครับมาเป็นมวยน่าติดตามนะครับ นครหลวงโปรโมชั่นนี่ มวยสากลต้องยอมรับพาเหรดเลยแล้วก็ปีนี้จะชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ
ก็ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลายสิบปีนั้นนครหลวงโปรโมชั่นนั้นได้สร้างแชมเปี้ยนโลกให้เกิดขึ้นในเมืองไทยมาแล้วหลายคนด้วยกัน
ก็มีให้ชมอย่างต่อเนื่องครับ 28 พฤษภาคมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมาครับ 3 พระเอกเลยครับนวพลศรีสะเกษแล้วก็สุริยันแล้วก็วันที่ 10 มิถุนายนก็ไปที่จังหวัดขอนแก่นช่อง7สีเหมาทั้ง2ช่องครับ
ก็ที่ศูนย์การ ค้าส่งประตูน้ำอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ครับ
10 มิถุนา
ครับ
โปรแกรมไม่ต้องห่วงเลยนะครับติดต่อกันตลอดเลยนะครับในนามของนครหลวงโปรโมชั่น
จากนี้ไปก็3โปรแกรมติดต่อ 22 28 ที่โคราชและก็ 10 มิถุนาที่ขอนแก่น
ครับแม่วันนี้นวมทวินสเปเชียลของเสียแก่นรงค์สวยงามมากครับสะท้อนแสงเข้าตาเจ็ดสีจริงๆ
ดูสดใสนะครับสดใส
<laughs> เอาครับจิรพันธ์ เป็นนักมวยที่มีพลังกำปั้นค่อนข้างหนักแรงนะครับรายนี้ประสบการณ์บนสังเวียนอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยครับ เป็นที่ตั้ง ฝีไม้ลายมือนี่มาอยู่กับสุรชาติก็เติมเต็มนะครับ
ชนะ4นี่น็อกสัก3นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการชิงแชมป์เยาวชนที่อายุไม่เกิน23 ปีนะครับสำหรับแชมป์เยาวชนของสภามวยโลกนี่นะครับของเรา20เขา21ครับทางด้านอาดิยา
กำหนด10 ยกนะครับ เข็มขัดเส้นนี้ ถ้าไม่น็อกสู้กัน10 ยก หมดยกที่1ที่เห็นเป็นผลงานในยกที่1นะครับ ชิงแชมป์เยาวชน126 ปอนด์จิรพันธ์กับโรฟิตอาดิยา ผู้ท้าชิงจากอินโดนีเซียนะครับขอบคุณบริษัทโกมิสโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมเสนน้ำตราโปยเซียนบริษัทแมนวูดอินเตอร์เทรดจำกัดรองเท้าแมนวูดบริษัททวินสเปเชียลจำกัด คุณเชิดชัยเอื้อบุญญานครับผลิตภัณฑ์เสือ11 ตัว อัดฉีดแล้วนะครับน็อกก็รับไป 3,000
3,000 ตลอดว่างั้นเถอะทุกคู่เลยทีเดียวนะครับ รับกันสดๆเลยทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณหลายๆอย่างนะครับทั้ง M150 หลักๆแล้วก็ทิฟฟี่ปุ๋ยตรารถเก่งด้วย แล้วก็พาราแคปนะครับ พร้อมทั้งจิวเจิ้งอีชี่จิวเจิ้งปูเซินด้วยนะครับ
ติดตามนะครับผลงานของจิรพันธ์ ดาวรุ่งดวงใหม่จากจังหวัดปทุมธานีเยาวชนนั้นกำหนดไว้ไม่เกิน23ปีคุณสันชัย
ครับถ้าเกิน23นี่ต้องสละแชมป์
ครับ
ของเรายังวันนี้ได้แชมป์ก็ป้องกันอีก3 ปีสบายๆอายุแค่20นะครับจิรพันธ์ชื่อเล่นว่าจิครับ
โอ้ย สะดุ้งเลยครับโดนซ้ายเต็มๆเข้าไป
เริ่มโชว์แล้วนะครับจิรพันธ์ เป็นมวยรุ่นใหม่ของนครหลวงโปรโมชั่นครับ
ครับ
ผู้ชิงนั้นชื่อโรฟิตนะครับ
แต่วันนี้ ซ้าย2ลายแล้วนะครับซ้ายแรกก้องฟ้าซ้ายที่2จิรพันธ์ เดี๋ยวครับดูจะจบเฮยกไหนนะครับ รูปร่างค่อนข้างจะบางกว่าเรานิดหนึ่ง
กองฟ้าคู่แรกนั้นต่อยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นมวยที่
ครับ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับ แต่ว่าพอเป็นมวยซ้ายนั้นเท้าขวาไปเหยียบคู่ต่อสู้ก็แสดง ความเป็นสุภาพบุรุษนะครับเปลี่ยนการให้เห็น
ครับ สิ้นสุดมวยสากล5ยกยังมีมวยไทยให้ชมอีก4คู่นะครับวันนี้
วันที่6 มิถุนาเขาจะเปิดสนามนะครับที่นี่แฟนกีฬาแฟนมวยก็เชิญครับ6
ครับ
มิถุนา เปิดเต็มรูปแบบ
ครับ
ในขณะนี้นั้นยังถือว่ายังไม่สมบูรณ์ 100% สำหรับสนามแห่งนี้
ครับแต่ว่ารายการใหญ่ของเสตูครับวันที่21มิถุนา
ที่สนามมวยเดชาให้การวีระเสตูจัดใหญ่ครับเดี๋ยวเรียนรายละเอียดให้ทราบ
ครับ วันนี้โกลายงยุทธก็มาร่วมแจมด้วยนะครับเปิดรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งในวันที่9มิถุนายนครับ ศึกยอดมวยมหากุศลรวมพลชาวสุราษฎร์ในภูเก็ตนะครับ4มนุษย์กับศักดิ์สุรินทร์ครับเป็นคู่เอกแม่น่าดูมากครับคู่นี้
วันนี้ก็หังขยาตราใบห่อนะครับโดย คือลูกชายนะครับคุณอิสราข้าประชามาด้วยหมดยกครับ
ภาพบนเวทีประธานเลยครับคณะนายทหารผู้จัดศึกคราวนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับและก็ ขอบคุณบริษัทห้างขยาตราใบห่อจำกัดยาเม็ดบรรเทาลิซิดวงนวัดหนักตราใบห่อเป็นยาแผนโบราณบริษัทแสงไทยเมดิคอนจำกัดบริษัท มิลลิเมตรจำกัดซูโฟติก UPS โดยคุณเจริญนาคสวัสดิ์และสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารแดนนภา
มาลุ้นกันต่อนะครับยก3น็อกหรือไม่น็อกนะครับจิรพันธ์กับ นักมวยชาวอินโดนีเซียนะครับยกนี้ยก3ต้องขอบคุณทั้ง M150 แล้วก็ทิฟฟี่ด้วยนะครับมาซาบามพร้อมทั้งชิวเจิ้งอีชี่แล้วก็ชิวเจิ้งปูเซินด้วย
ลุยแล้วนะครับทางด้านจิรพันธ์ครับโรฟิตอดิยาครับเริ่มออกลีลาหรือว่าจิรพันธ์ได้ใช้ความแข็งแกร่งเดินบทไปเรื่อยๆนะครับ ขาดซ้าย นี่ครับจิ้มกระแทกก่อน โรฟิตถอยไปครับ นี่ทั้งคู่นี่ยังไม่เคยมีใครรู้จักคำว่าแพ้นะครับเพราะว่า ยังสถิตินี้ยังไม่เคยแพ้ใครทั้งคู่ครับ
ขวาหน้าก็เคาะฮุกแรงเหลือเกินครับจิรพันธ์ ต้องสับเท้าให้เร็วกว่านี้ครับเพราะว่าโรฟิตนะแม่สปริงข้อเท้าเร็วเหลือเกินครับ
มีความเร็วนะครับอาริยาเข้าออกเร็ว speed เท้าเวลา footwork หมุนเป็นวงกลมไปได้เร็ว
ดูแล้วน้ำหนักหมัดไม่เท่าไหร่นะครับถ้าโดนจังๆนี่อาจจะถูกนับได้เลยนะครับเพราะของเรานี่ตั้งใจที่จะเช็คบินเร็วๆด้วยนะครับทางจิรพันธุ์นครหลวงโปรโมชั่น
โรฟิตนี่เป็นมวยหน้าใหม่จากอินโดนีเซียนะครับออกนอกบ้านครั้งแรกครับผ่านสมัครเล่นมาเยอะครับเพิ่งมาชกอาชีพได้3ครั้งชนะ2เสมอ1นี่เป็นไฟท์ที่4ในวัย21 ปีครับ
อุ้ยหัวชน
ต้องระวังครับ
พุ่งเข้ามาเลยครับศีรษะ
โอ้โห กลายเป็นหมัดที่3เลยนะครับต้องระวังครับกรรมการมณฑลเตือนแล้วนะครับ
แล้วกัน ก็เตือนแบบเบาๆนะครับว่าให้ระวังศีรษะเตือนอีกครั้งครับ
แหมการป้องกันตัวนี้ใช้ได้นะครับโรฟิต มีการบล็อกหมัด สเต็ปเท้าเร็วสไตล์สมัครเล่นครับ จิรพันธ์วันนี้ก็รัดกุม เน้นนะครับเน้นโอ้หมัดหน้านี่เปลี่ยนได้2การเลยนะครับจิรพันธ์ตอนนี้ซ้ายขวาก็ได้
ก็ยังไม่กล้าเร่งอ๋อ
โอ้
อ้าว
จังหวะถอยหลังครับ
โดนท้อง
โอ้โห
แม่กำลังจะบอกว่ายังไม่กล้าเร่งมากครับ เคาะขวาเข้าไปครับโอ้โหสุดเลยครับ
นับแล้วนะครับ โดนฮุกขวาโอ
โอ้โหน้ำลายยายไหล
้ จบเลยครับ
โอ
ยืดเลยครับโอ้
้
จบเลยครับจบสั้น
โห
เรียบร้อยครับ
จบสั้นครับแบบไม่คาดฝัน แม่ดูครับจิรพันธ์ก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับคิดว่าไม่ลงนะครับคิดว่าลื่น แต่ว่าดูอาการของ โรฟิตอาดิยาครับจุกขนาดหนักเลยครับ พักสักครู่ครับพักสักครู่ ทันทีครับ ผมผลงานครับนี่เป็นไฮไลท์ทั้งหมดนะครับไม่คิดว่าจะจบสั้นด้วยนะครับเพราะว่าโรฟิต อาดิญ่านั้นหนีเร็ว speed เท้าดีนะครับ แต่ว่าจังหวะที่โดนนี่ครับดูครับดูกันจะๆชัดๆปั้งเนี่ยครับหมัดขวาเข้าแล้วนะครับชุดนี้นี่มงกลับเข้ามาครับกับการเตือนแล้วหลังจากนั้นครับ บี้เลยครับ ลูกโดนขวานะครับออกอาการลื่นด้วยนะครับ ลื่นด้วยครับเท้าหลังนั้นครูดไปด้านหลังแล้วก็อาการที่เห็นชัดๆก็คือจุก ขวาหมัดนี้นะครับ จุกหมัดนี้หมัดสุดท้ายครับ ยางกันฟันแทบหลุดแหละครับ พักอีกครั้งหนึ่งครับพักอีกครั้งหนึ่งจบยก3ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็แชมป์เยาวชนโลกนะครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของ WBC จิรพันธ์นะครับนครหลวงโปรโมชั่นชนะน็อกยก3นะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชนะครับพลอากาศโทวิเชียรธรรมธร พร้อมทางรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับนวมินทกษัตริยาธิราชสายงานบริหารนะครับพลอากาศตรีถาวรวัฒน์จันทนาคมพร้อมทั้ง M150 คุณทวรชมสาครวันนี้โอ้โห เท่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับเพราะว่าต่อยได้ชัดเจนเป็นนักชกรุ่นใหม่นะครับในนามของนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์เยาวชนโลก WBC วันนี้นะครับน่าติดตามในนามของนครหลวงโปรโมชั่นเอา